วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดยการท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล AIS 3G 2100 เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพฟิล์มกรองแสงลามิน่าฟิล์มคุณภาพยอดนิยมอันดับหนึ่งจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถโทร 024222345
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
นี่ซื้อ iPhone 5s กับ AIS วันนี้ รับส่วนลดทันที 7,000 บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา AIS ดี ได้ฟรี Nokia Asha 503
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่าย เปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ AIS Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ จาก AIS 3G 2100 ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
ผมวิทย์สิทธิเวคิน ถ้าฟิล์มอเมริกาแท้ๆ ต้องลามิน่าครับ
เอกัญญารัตน์ค่ะ เอชอบลามิน่าเพราะค่ากันร้อนกัน UV เขาเชื่อถือได้ค่ะ
สถาปนิกอย่างผมชอบฟิล์มสวย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย อย่างลามิน่า
Thailand's sun is so strong. I choose Lamina Films to cool me down.
ขอบคุณทุกความประทับใจกับรางวัลฟิล์มคุณภาพยอดนิยม ทาก้า 4 ปีซ้อนจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้รถ ขอบคุณที่เจาะจงลามิน่า
Lamina, the world's number one window film.
โทร 024222345
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับอรรถยุทธครับ
สวัสดีครับ
ต้องรายงานตัวกับท่านผู้ฟังนะครับหลังจากที่หายไป1สัปดาห์นะครับก็กลับมาทันเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับ ผมไปอยู่ที่เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสนะครับไปร่วม รายการที่มีชื่อว่า MIP TV นะครับก็เป็นเวทีของ ผู้ผลิตรายการทีวีจากทั่วโลกครับคุณอรรถยุทธท่านผู้ฟัง ที่เอารายการ ไม่ว่าจะเป็นละคร เกมโชว์นะครับ รายการสารคดีทุกรูปแบบครับ ซีรีส์ละครดังๆเนี่ยมาเสนอพูดง่ายคือมาโชว์ผลงานกัน นะครับแล้วก็เป็นเวทีที่เนี่ยผู้เชี่ยวชาญในวงการทีวีทั้งหลายจะมาระดมความเห็น วิเคราะห์แนวโน้มของการผลิตรายการทีวีในอนาคตนะครับ ปีนี้มีความน่าสนใจเป็นพิเศษเพราะว่าบทบาทของทีวีในฐานะเป็นสื่อหลักเนี่ย มันเริ่มถูกตั้งคำถามแล้วนะครับว่ามันยังจะคง สถานะนี้ได้อีกนานแค่ไหนเพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะครับว่าสื่อใหม่นะครับโดยเฉพาะในมือถือ นะครับแท็บเล็ตนะที่สื่อสารผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย บทบาทมันเยอะมากเวลาทุกวันนี้คุณอรรถยุทธเวลาคนพูดถึงว่าดูทีวีเนี่ยเขาไม่ได้หมายถึงนั่งดูทีวีจอใหญ่ๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะใช่ไหม
ใช่ ครับ ทุกคนก็ดูผ่านมือถือ
ใช่ใช่
อย่างขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าทุกคนก้มหน้าดูมือถือของตัวเองหมดเลยครับ
ใช่แล้วก็ไม่ใช่มีถ้าเป็นเมื่อก่อนนั่งดูทีวีก็นั่งจริงๆนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงไงนะ
ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยเวลาดูทีวีเนี่ยเขาจะเลือกดูเฉพาะบางรายการหรือบางช่วงบางตอนของรายการที่เขาชอบเท่านั้นเองนะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันจึงสำคัญมากว่าคนทำรายการทีวีหรือคนที่บริหารสถานีโทรทัศน์เนี่ย จะต้องปรับตัวยังไงถึงจะให้มันสามารถเชื่อมโยงระหว่าง โทรทัศน์ในความหมายที่เราเข้าใจกันมาตลอดเนี่ยกับโทรทัศน์ในความหมายใหม่
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้โซเชียลมีเดียอย่าง Twitter Facebook Line นะครับหรือว่าไอ้เครื่องมือไอ้ทางด้านโซเชียลมีเดียอื่นๆที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้เนี่ยว่า มันจะเชื่อมโยงกันได้ยังไงที่ทำให้ รายการต่างๆเนี่ยเข้าถึงผู้ชมได้ไม่ใช่แค่ดูอย่างเดียวแต่ว่ามีปฏิสัมพันธ์มีปฏิกิริยาร่วมกันได้ยังไง พูดง่ายๆว่ารายการทีวีในหลายประเทศขณะนี้เนี่ย มันออกทีวีโดดๆไม่ได้ละ
ใช่ครับ
มันต้องมี Twitter มันต้องมี Facebook ต้องมีพวกเครื่องมือโซเชียลมีเดียเนี่ย มาช่วยสร้างกระแสมาช่วยกระตุ้นละนะครับ
ครับ
คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับว่าอาการดูทีวีเนี่ย มันเป็นวัฒนธรรม ของแต่ละสังคมนะครับคือพูดง่ายๆว่าประเทศไหน คนในประเทศนั้นชอบดูรายการทีวีแบบไหนเนี่ยมันก็เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณภาพของประชาชนประเทศนั้นเป็นยังไงนะ
ถ้าชอบดูละครหลังข่าวก็
ก็ เมืองไทยเราก็รู้กันนะครับว่าที่เราวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดเพราะฉะนั้นไอ้เวทีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นตลาดของการเอารายการทั้งหลายมาเสนอขายกัน
ครับ
แต่ว่ามันเป็นตัวสะท้อนไงว่า แต่ละประเทศที่มาร่วมในเวทีนี้เนี่ย ก็มีระดับการพัฒนาของสังคมไปถึงไหนแล้ว
ครับ
และมาดูได้จากคุณภาพจากรูปแบบของรายการทีวีของแต่ละประเทศที่มานำเสนอนะ
อืมครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเวทีที่เมืองคานส์เนี่ยที่เรียกว่ามิปทีวี มันจะเป็นเวทีที่ผูกขาดโดยผู้ผลิตรายการจากประเทศยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอังกฤษยุโรปอื่นๆใช่ไหมครับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งประเทศเหล่านี้เขามีทุนหนาแล้วก็มีการพัฒนาในวงการทีวีที่ก้าวไกลกว่าประเทศเราเยอะมาก แต่ว่าในปี2ปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ย เราจะเห็นผู้ผลิตรายการใหม่ๆจากประเทศ เนี่ยนึกไปถึงอย่างเช่น มาเลเซียก็ไปอินเดียนะครับเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยครับจริงก็ไปมาตลอดอยู่แล้วแต่ปีนี้เนี่ย
ครับ
จะโดดเด่นมากแต่ปีนี้จีนเนี่ยโอ้โหไปจองเนื้อที่ไว้เยอะเลยนะ
อ่า
CCTV นี่เป็นแกนหลักเลยมีรายการมาเสนอขายเยอะแยะเลยนะครับ
ครับ
และที่น่าสนใจปีนี้อิสราเอลนะครับซึ่งเป็นประเทศเล็กๆนะอยู่ในตะวันออกกลางเนี่ยเป็นประเทศที่ถูกกล่าวขวัญมากเลยเพราะว่าเมื่อก่อนอิสราเอลเนี่ยก็จะเป็นประเทศที่ซื้อรายการจากต่างประเทศเข้าไปเยอะมาก แต่ว่าในปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยรายการที่ผลิตโดยผู้ผลิตของอิสราเอลเนี่ยกลับ ส่งออกไปหลายประเทศเลยนะ
ครับ
โดยเฉพาะ format ก็เรียกว่าเป็น format ก็คือรูปแบบรายการที่คนซื้อไปแล้วก็ไปดัดแปลงเพื่อให้สอดคล้องกับรสนิยมของคนดูในแต่ละประเทศเนี่ย
อืม
คุณอรรถยุทธท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินซีรีส์ดังชื่อ Homeland
อ่าครับผม
ใช่ไหมครับแต่แรกเราก็นึกเป็นของอเมริกานะแต่ที่ไหนได้มันเป็นซีรีส์ที่อิสราเอลเนี่ยเป็นคนผลิตนะ
อืมเอาอิสราเอลเป็นคน
ใช่เป็นคนเริ่มเพราะว่าจริงๆแล้วพอไปดูเนื้อหาแล้วไม่น่าแปลกใจเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการก่อการร้าย <laughs> ใช่ไหมครับ
เริ่ม ครับ อืม เพราะอิสราเอลนี่เขาตกเป็นเป้าของการก่อการร้ายเลย
ก็ผ่านเรื่องนี้มาเยอะมากนะครับแต่ว่าแน่นอนตอนที่ ผลิตแล้วก็ฉายในอิสราเอลก่อนเนี่ยก็ใช้ชื่ออื่นชื่อว่า Prisoner of War นะครับ
อืมครับ
แต่พออเมริกาซื้อไปเนี่ยไปดัดแปลง แล้วก็ดังมากเลยกลายเป็นชื่อ Homeland แล้วก็มีเกือบ 20 ประเทศนะที่ซื้อ format จากเรื่องนี้
ครับ
Homeland นี้ไปแล้วก็ไปดัดแปลงแล้วก็ผลิตเป็นรายการเป็นซีรีส์โทรทัศน์ของแต่ละประเทศนั้นมาเพราะฉะนั้นก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าตอนนี้อิสราเอล
อืม
เขามีพัฒนาการทางด้านการผลิตรายการทีวีมากนะครับก็มีคนสงสัยว่าอิสราเอลประเทศเล็กๆนะ ทำไมถึงสามารถที่จะก้าวขึ้นมาสู่ขั้นแนวหน้าของการผลิตรายการทีวีได้เนี่ย มันก็มีหลายเหตุผลนะครับการที่เล็กๆอย่างนี้แหละแล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่ค่อยจะมีเนี่ย มันก็จะเป็นการบีบบังคับให้คนอิสราเอลต้องดิ้นรนมากเป็นพิเศษ <laughs> ในการเอาตัวรอด
อืม ครับ อืม
ก็เลยทำให้อิสราเอลทุกวันนี้อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นประเทศระดับแนวหน้าในการผลิตพวกสินค้าพวกเทคโนโลยีทางด้านไฮเทค
ครับ
ระบบอาวุธทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่ตอนนี้มันก็เป็นคิวของเรื่องรายการทีวีต่างๆนะครับ
ครับ
ก็โชคดีครับพอดีไปเที่ยวนี้เจอพันเอกนทีสุกลรัตน์นะครับรองประธานกสทชเนี่ยท่านก็ไปพอดีก็ได้คุยกันเขาบอกว่าท่านก็ได้ไอเดียจากงานมิฟนี่แหละในทีวีนี่แหละ ก็อยากให้กสทชเนี่ยมีบทบาทในการส่งเสริมให้ ผู้ผลิตรายการทีวีไทยเนี่ย ถึงจุดหนึ่งที่สามารถที่จะทำรายการไม่ใช่ให้คนไทยดูอย่างเดียวละ
อย่างกสทชนี่เขาจะมีบทบาทส่งเสริมได้ยังไงบ้างครับ
ใช่คือกสทชเนี่ยเขามีกองทุนพัฒนาสื่ออยู่
ครับ
ซึ่งก็เป็นเงินที่ได้จากการเก็บ ค่าเนี่ยค่าที่ไลเซนส์จากใบอนุญาต
ไปประมูล
ใบประมูลจากพวกทีวีทั้งหลายใช่ไหมกองทุนนี้เงินหลายหลายตังค์นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ากสทชจะช่วยได้เนี่ยก็คงจะให้กองทุนเนี่ยช่วยในการส่งเสริม ให้ผู้ผลิตรายการของทีวีไทยเนี่ย แล้วก็เจ้าของสถานีโทรทัศน์ที่ได้ใบอนุญาตไปเนี่ยทำรายการที่มันไม่ใช่ดูจบแล้วก็ผ่านไปใช่ไหมแต่ควรจะเป็นรายการที่มันสามารถที่จะพัฒนาได้
ครับ
แล้วก็อาจจะส่งไปขายต่างประเทศได้ด้วย
รายการดีที่โฆษณาไม่ค่อยเข้า
ใช่ใช่ผมคิดว่าก็เป็นแนวความคิดที่ดีก็หวังว่าทางกสทชจะดำเนินการเรื่องนี้จนกระทั่งทำให้มันเกิดจุดเปลี่ยนแปลงที่ดีได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ผมไปผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็คิดว่าน่าสนใจเพราะว่า อย่างที่บอกว่า คุณภาพรายการทีวีเนี่ยมันก็เหมือนสื่อทั่วไปนะ
ครับ
คือสังคมเป็นอย่างไรเนี่ยสื่อก็จะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นรายการทีวีเป็นยังไงก็จะสะท้อนภาพของสังคมนะครับ
ครับ
พอกลับมาเมืองไทยคุณอรรถยุทธก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก
ก็ ถึงว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นช่วงพักรบดีกว่า
ใช่ไหมครับ
แล้วก็มีการเปิดประเด็นใหม่ๆเล็กๆน้อยๆครับ
ใช่แต่ที่เราโล่งใจอย่างหนึ่งคือถ้าจำได้ ก่อนหน้านี้มีทั้งโหรจริงโหรการเมืองทำนายว่าเดือนเมษานี่มันจะร้อนแรงใช่ไหม
ครับ
ถึงขั้นนองเลือดเผชิญหน้าแต่ว่าผ่านไปแล้วครึ่งเดือนแล้วตอนนี้มันก็ยัง เรียกตั้งป้อม
แต่ยังเหลืออีกครึ่งเดือนนะครับ
ครึ่งเดือนใช่ไหม <laughs> ก็ยังดีที่ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วยังไม่เกิดอะไรที่เรากลัวใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ภาวนามาที่เหลืออีกครึ่งเดือนก็คงจะไม่มีอะไรที่มันรุนแรง แต่ประเด็นที่ผมคิดว่ากำลังจะไม่แน่ใจนะว่าอ่านแล้วเมื่อเช้านี้เนี่ย มันจะทำให้เราคิดว่าครึ่งเดือนที่เหลือเนี่ยมันจะ สงบเงียบเหมือนครึ่งเดือนที่ผ่านมาหรือว่ามันอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้มีการเผชิญหน้ากันมากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่า อยู่ดีๆก็มีการชู พลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับนั่นประธานองคมนตรีแต่ว่าท่านมีอีกสถานะหนึ่งนะที่คนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่คือรัฐบุรุษใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เป็น statesman ซึ่งตำแหน่งนี้สำคัญมากนะไม่ใช่ตำแหน่งหรอกมันคือเป็นคล้ายๆเป็น สิ่งที่เรา
ให้เกียรติ
พูดถึงด้วยความเคารพให้เกียรติใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งบทบาทตรงนี้นะครับก็ถูกคณะ บุคคลที่เรียกว่าคณะรัฐบุรุษนะครับนำโดยพลเอกสายุทธเกิดผล
เรียกว่าเขาเรียกตัวเองว่าคณะรัฐบุคคล
คณะรัฐบุคคลนะครับคณะรัฐบุคคลนะครับนำโดยพลเอกสายุทธเกิดผลนะครับอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ย
ครับ ครับ
มาเสนอให้พลเอกเปรมเนี่ยแสดงบทบาทในฐานะที่เป็นรัฐบุรุษนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณอรรถยุทธดูแล้วเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเนี่ย
คือคณะรัฐบุคคลเนี่ยถ้าเกิดเราจำได้เมื่อประมาณสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมาช่วงที่มีการเริ่มการชุมนุมไปกลางๆแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยมีคลิปในการออกมาหารือกันคนที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็จะเป็นละคุณสายหยุดเกิดผลพลเอกวิมลวงศ์วานิชอดีตผบ.ทบ.
ครับ
พลอากาศเอกกันพิมานทิพย์อดีตผบ.ทอ.ยังมีไปถึงคุณปราโมทนาครทัพอดีตตุลาการรัฐธรรมนูญนักวิชาการคุณชัยอนันต์สมุทรวณิชอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยเขาก็มานั่งหารือกันว่า ประเทศจะมีทางออกยังไงแต่ดูเหมือนว่าครั้งนั้นเนี่ยเขาจะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์สูงมากเพราะคุยไปคุยมาเนี่ยหลายคนเริ่มมีท่าทีว่าอยากให้ทหารออกมารัฐประหารยึดอำนาจ
อืม
เพื่อจบวิกฤตลง
ครับ
แต่หลังจากนั้นน่ะกลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็คุยกันมาเรื่อยๆอีกเขาก็มีการนัดทานข้าวนัดประชุมกันมาเป็นระยะระยะจนถึงเมื่อวานนี้ที่มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการ มันมีการไปแปลความการแถลงของคณะรัฐบุคคลเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรูปแบบของการรัฐประหารในอีกแบบหนึ่งนะ
อืม อืมอืมครับ
ก็คือว่า ให้พลเอกเปรมเนี่ย ไปคุยกับฝ่ายต่างๆฝ่ายต่างๆที่เขาอ้างถึงเนี่ยก็เป็นตุลาการทหารชนชั้นนำในสังคม แล้วก็ร่างเขาเรียกร่างเป็นร่างพระบรมราชโองการแล้วทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งหมายความว่าอาจจะถ้าเกิดเห็นยังไงพลเอกเปรมอาจจะเขามองว่าเป็นการร่างประกาศคณะปฏิวัติเลยหรือเปล่า
<laughs> ครับ
แล้วก็หวังพึ่งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชวินิจฉัยว่าควรทางออกควรจะเป็นยังไงก็เรียกว่าเป็นการหาความชอบธรรมอีกแบบหนึ่งครับ
ครับคือฟังแล้วก็ชัดเจนว่ามันก็ไม่ใช่เป็นกระบวนการหรือขั้นตอนปกติ
ครับ
นะครับภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ ก็อย่างที่คุณอรรถยุทธบอกว่าถ้าพลเอกเปรมลงมาเล่นบทบาทตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนก็คงจะมีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนี่เยอะมากเพราะว่านี่ก็คงไม่แตกต่างอะไรจากการยึดอำนาจแต่ว่าจะดูนิ่มนวลกว่านะครับอาจจะไม่ต้องใช้กำลังทหารแต่ว่าแน่นอนทหารต้องเห็นด้วยกับแนวทางนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ก็ต้องมีคนมาเห็นด้วยมารองรับการกระทำตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดที่ผ่านมาเราดูความเคลื่อนไหวตลอดช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นความพยายามของกลุ่มต่างๆเนี่ยในการจะอ้างถึงมาตรา3มาตรา7 ในการพึ่งพระบารมี
ครับ อืมอืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อ่า
ก็อย่างคุณ ชัยเกษมนิติสิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นคนออกมาเปิดประเด็นเรื่องมาตรา7ด้วยตัวเองนะ
ครับ
คือมาตรา7ของคุณชัยเกษมเนี่ยจะต่างจากมาตรา7ของกลุ่มกปปสเขากปปสมาตรา7ของเขาคือให้คนทูลเกล้าเสนอชื่อนายกคนกลาง
อืมอืม
ก็โดยใครจะเป็นคนทูลเกล้านี่เป็นเรื่องที่วางเอาไว้ก่อนอาจจะเป็นประธานวุฒิสภาหรือว่าคุณสุเทพทูลเกล้าเองโดยอ้างอำนาจรัฐาธิปัตย์แต่มาตรา7ของคุณชัยเกษมเนี่ยคุณชัยเกษมบอกว่าถ้าเกิดวันใดศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้คณะรัฐมนตรีรักษาการสิ้นสภาพไปเนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลเองโดยเฉพาะตัวเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเพราะเป็นการตัดสินที่เลยอำนาจใช้อำนาจเกินที่กฎหมายบัญญัติไว้
ครับ
ก็จะทูลเกล้าขอให้มีพระบรมราชวินิจฉัยว่า ควรจะทำยังไงต่อไปดีเป็นการใช้มาตรา7ในอีกแบบหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองฝั่งก็ออกมา
ครับ
ปกป้องวิธีคิดเรื่องมาตรา7ของตัวเองแล้วโจมตีมาตรา7 ของฝั่งตรงข้ามครับ
อืม ครับ ครับคือสถานการณ์ก็คงไม่แตกต่างจากในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือว่า ข้อเสนอที่มาจากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คงยากที่จะหวังให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยยอมรับ
ครับ
นะครับของอย่างที่คุณชัยเกษมนิติสิริออกมาเสนอเรื่องมาตรา7เนี่ย ก็ถูกต่อต้านทันทีนะครับ
ใช่
ถึงแม้ในพรรคเองก็อาจจะมีเสียงไม่ค่อยเห็นด้วยออกมาอยู่เหมือนกันนะครับและล่าสุดที่เสนอให้พลเอกเปรม มีบทบาทในฐานะรัฐบุรุษนะครับในการหาทางออกเนี่ยผมคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คงจะไม่ยอมรับเหมือนกัน
คือเราก็ต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งเลยว่าพลเอกเปรมเนี่ยแทบจะเป็นศัตรูเบอร์ต้นๆของอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ <laughs> อ่าอืม
แล้วการที่เรียกร้องให้พลเอกเปรมเนี่ยมาเป็นคนหาทางยุติปัญหาเนี่ยแน่นอนเขาไม่รับแน่ๆครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นแต่ละทางออกที่เสนอมาตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะนำไปสู่ทางตันสู่การเผชิญหน้ากันมากกว่านะครับก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลเท่าไหร่นักที่คณะรัฐบุคคลที่นำเสนอเมื่อวานนี้เนี่ย เป้าหมายจริงๆคืออะไรนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเขาน่าจะรู้นะว่าคงจะคาดการณ์ได้ว่าปฏิกิริยาจากฝ่ายอื่นๆนะครับไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวนะ
ครับ
แม้แต่คนที่อาจจะเป็นกลางอยู่ก็อาจจะมีคำถามเหมือนกันว่ามันความหมายมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมครับ
ใช่ คือทุกคนตั้งคำถามว่าออกมาทำไมแล้วการเสนอแบบนี้มันเป็นการยุติปัญหาได้จริงเหรอ
อืม อืม
แล้วที่สำคัญคือ เป็นการนำภาระเนี่ย ไปทูลเกล้าให้ในหลวงหรือเปล่าทำให้พระองค์ท่านจำเป็นต้องรับภาระหนักเกินไปหรือเปล่า
ใช่ครับคือในช่วงที่ผ่านมานะครับ ทางด้านการเมืองอาจจะไม่มีความเคลื่อนไหวมากนักเพียงสงกรานต์แต่ว่า
ครับ
ปกติแล้วในช่วงที่การเมืองบนพื้นผิวเนี่ยมันไม่มีการเคลื่อนไหวก็จริงเนี่ยแต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย มันแน่นอนต้องมีการพูดคุยกัน
ใช่
นะครับ ซึ่งทาง ฝ่ายที่ติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันตรงกันนะครับว่ามีความพยายามตลอดเวลานะครับที่จะให้มีการพูดคุยกันเนี่ย
ครับ ครับ
ล่าสุดนะครับแม้แต่คุณทักษิณเองก็ยังยอมรับนะครับผ่านอดีตสส
ครับ
แกนนำนปชที่เนี่ยไปเยี่ยมเยียนคุณทักษิณอยู่เนี่ย
ครับ
ว่ามันมีการพูดคุยกันมีการสานต่อกันอยู่นะครับกับฝ่ายต่างๆเนี่ยแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าในความหมายของคุณทักษิณที่พูดถึงว่ามีการคุยกันลับๆอยู่เนี่ย
ครับ
มันมีเป้าแน่นอนเป้าหมายคืออะไรกันแน่กับสอง ตัวบุคคลที่คุณทักษิณพูดถึงว่าทำหน้าที่ในการประสานกับกลุ่มต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็เป็นคนที่พูดไปแล้วเนี่ยคนจะให้ความเชื่อถือ หรือว่าจะให้น้ำหนักกับสิ่งที่คนเหล่านี้พูดมากน้อยแค่ไหนด้วยเหมือนกันนะ
ครับ ก็อย่างมีการบอกกับทีมข่าวของเนชั่นเรานะครับว่า ใช้การเจรจาเนี่ยหลายทาง อย่างฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็ใช้ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นคนเจรจาดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราจับชื่อพลเอกประวิตรนะครับพลเอกประวิตรดูเหมือนว่าจะถูกสองฝั่งเล่นเหมือนกันนะ
ครับ
อย่างคนเสื้อแดงเองก็บอกว่าคุณประวิตรเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งเลยนะคนกลาง
นั่นสิ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดมาดูจากฝั่งเพื่อไทยเนี่ยก็เหมือนว่าเขาขอให้คุณประวิตรไปเจรจากับฝั่งตรงข้ามดังนั้นคุณประวิตรตอนนี้กำลังถูกจัดข้างแล้วล่ะ โดยท่านเองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
เพราะว่าท่านมีบารมีสามารถพูดคุยกับคนหลายๆคนได้ หรืออย่างกรณีของนักกฎหมายต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเราจะปฏิรูปกันจริงๆเนี่ย นักกฎหมายเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
ครับ
ทางฝั่งเพื่อไทยเลือกใช้คุณวิษณุเครืองาม คุณวิษณุเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักกฎหมายอันดับต้นๆของเมืองไทยแล้วก็มีบารมีกับคนที่เป็นนักวิชาการต่างๆคุณทักษิณหรือว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เลยขอร้องคุณวิษณุให้ไปช่วยคุยกับนักกฎหมายครับ
ครับ ครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทางกฎจริงๆแล้วทั้งปัญหาทั้งหมดนี่มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายนะกฎหมายนี่มันมาทีหลังไงมันอยู่ที่ว่าไอ้ทางฝ่ายการเมืองเนี่ยสามารถที่จะหาข้อตกลงร่วมกันได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้าเป็นจริงอย่างที่แหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยยืนยันมาว่าคุณวัฒนาเมืองสุขอดีตสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ทำหน้าที่แทนคุณทักษิณในการประสานกับกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นชนชั้นสูงในสังคมไทย
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆเป็นพวกอำมาตย์นะ
ครับ
ที่ฝ่ายเสื้อแดงเขาเรียกกันอย่างนั้นก็คือกลุ่มคนที่มีบทบาททางด้านการเมืองทางด้านการทหารทางด้าน สังคมทั้งหลายเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณวัฒนาเมืองสุขพูดไปแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะมากน้อยแค่ไหน คือแน่นอนเวลาถ้าไปถามคุณวัฒนาเนี่ยคุณวัฒนาก็จะบอกว่าตัวเองเนี่ยพูดแทนคุณทักษิณได้
ครับ
นะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าคุณทักษิณให้น้ำหนักกับสิ่งที่คุณวัฒนาเนี่ย ไปพูด หรือว่าไปตกลงหรือไปหารือกับฝ่ายต่างๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ คือทั้งหมดนี้ผมก็คิดว่ามันก็คือผมก็เชื่อนะว่ามีความพยายามจริงๆที่จะพูดคุยกันเพราะว่า
ครับ
หลายแหล่งข่าวก็ยืนยันตรงกันว่ามันมีการ เนี่ยสิ่งเนี่ยทั้งหมดที่เราพูดมาทั้งหมดที่เอ่ยชื่อคุณประวิตรคุณวัฒนาคุณวิษณุนะแม้แต่คุณนิพนธ์พร้อมพันธ์เนี่ย นี่คือสิ่งที่เป็นข่าวมาตลอดที่เรียกว่าเป็น proxy ไง
ครับ
ใช่ไหม proxy คือการเจรจาผ่านตัวแทน
ใช่ก็คือมีอย่างนี้ตลอดเวลาแหละ
ใช่ใช่ก็คือคนพวกนี้คือไม่มีอำนาจในการตัดสินใจล่าสุดหรอก
ครับ ครับ
แต่ว่าคนเหล่านี้คือมีหน้าที่ในการเอาข้อเสนอของแต่ละฝ่ายเนี่ยไปแหย่อีกฝ่ายหนึ่งไง
ใช่ครับ
ว่าเนี่ย ถ้าอย่างนี้โอเคไหมถ้าคุณยิ่งลักษณ์จะลาออกแล้วก็เว้นวรรคสัก1 ปีนี่ทั้งคุณทักษิณจะยอมไหมถ้ายอมจะเอาอะไรตอบแทนอะไรเงี้ยนะ
ครับ วันนี้เขาเคยโยนมาช่วงก่อนหน้านี้ว่า พรรคเพื่อไทยบอกว่าชินวัตรจะเว้นวรรคเอาไหมครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการเจรจาต่อรองแหละนะครับแต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะ มีเป้าหมายจริงๆแล้วเพื่ออะไรแต่ว่าถ้าเราไปฟังจาก อดีตสส แกนนำนปชที่ไปพบคุณทักษิณเนี่ย ผมคิดว่าคุณทักษิณก็ยังไม่ได้เปลี่ยนจุดยืนนะ
ครับ
คือภาษาที่ใช้ของคุณทักษิณเนี่ยไม่ว่าที่จะ ออกมาผ่านทาง Skype เมื่อก่อนหน้านี้ไม่กี่วันใช่ไหมครับแล้วก็ล่าสุดผ่านทางเนี่ย
ครับ ครับ ก็สกายเหมือนกัน
ก็ Skype เหมือนกันกับแล้วก็เนี่ยพบกับกลุ่มสสเนี่ย
ครับ ครับ
ที่สสเนี่ยผมคิดว่าจุดยืนก็คือนั่นแหละไม่เหมือนเดิมนั่นแหละก็คือให้ลืมอดีตซะ
ครับ แต่ว่ามีจุดยืนหนึ่งที่คุณทักษิณสั่งเลยนะบอกว่า ถ้าสู้เนี่ยให้สู้ในมาตรา181ของรัฐธรรมนูญคือให้รัฐบาลอยู่รักษาการไปจนกว่าจะเลือกตั้งใหม่ก็แปลว่าคุณทักษิณไม่เปลี่ยนนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับคืออย่างเมื่อเช้าเนี่ยคมชัดลึกก็รายงานนะครับว่ามี3ประเด็นที่คุณทักษิณเขา วิเคราะห์การเมืองไทยว่าในช่วงปลายเดือนเมษาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มั่นใจอันดับแรกเลยว่าไม่มี การรัฐประหารเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
และ2ต้องผลักดันให้เกิดการเลือกตั้งครั้งใหม่ให้ได้นะครับซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทยทำอยู่นะ
ครับ
แล้วก็คุณทักษิณก็มั่นใจว่าถ้าตราบใดที่นปชไม่ไปเผชิญหน้ากับกลุ่มการเมืองอื่นๆเนี่ย เหตุการณ์นองเลือดก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็สังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า1จำนวนคนที่ระดมมาได้น้อยกับ2
ครับ
อาจจะเป็น ยุทธวิธีก็ได้ที่จะไม่ทำให้เกิดการเผชิญหน้าเพื่อที่จะนำไปสู่การนองเลือดเนี่ยมันก็ทำให้การชุมนุมของนปชอาจจะดูแผ่วไปมากเลยใช่ไหม
แต่หลายคนก็หวั่นนะครับคุณเทพชัยว่า ถ้าเกิดวันไหนศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยคือฝั่งกปปส.เขาก็นัดเลยนะว่า
ครับ
วันไหนวินิจฉัยเขาจะออกมากันนปช.ก็นัดเลยเหมือนกันว่าถ้าเกิดวินิจฉัยวันไหนเขาก็จะออกมาเหมือนกันเขาใช้คำว่าอยู่คนละถนนวัดกันว่าใครมากกว่ากัน
ครับ
แต่น่าสงสัยว่าถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปในทางใดทางหนึ่ง ก็อาจจะอีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่พอใจตรงนั้นแหละครับที่เป็นจุดสุ่มเสี่ยงว่า จะมีคนเข้ามาปะทะกันหรือเปล่าครับ
ใช่ครับคือสิ่งที่คนวาดภาพไว้แล้วก็ดูน่ากลัวก็คือว่าถ้าถึงวันที่ คุณยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็รัฐบาลเนี่ยสิ้นสภาพไปจริงๆสมมตินะครับว่า
ครับ
ก็คงจะเป็นผลจากการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละครับก็หมายความว่ารัฐบาลก็ไม่มีอำนาจไม่มี
ครับ
ข้อ อำนาจทางกฎหมายในการกำกับการควบคุมมวลชนละใช่ไหม
ครับ
คือทุกวันนี้ยังถือรัฐบาลยังมีอำนาจอยู่ไงมวลชนก็คงเกรงใจมวลชนรัฐบาลนะคงเกรงใจไม่อยากที่จะสร้างความวุ่นวายเพราะว่าถ้าเกิดสร้างความวุ่นวายแล้วมันก็เป็นภาระของรัฐบาลชุดนี้ต้องเข้ามาจัดการใช่ไหม
ครับ ใช่ ครับ
แต่ถ้าวันใดที่คุณยิ่งลักษณ์หมดสภาพของการเป็นผู้นำประเทศรัฐบาลชุดนี้ไม่อยู่แล้วเนี่ยนปช.ก็คงไม่ต้องเกรงใจใครแล้วล่ะใช่ไหม
เขามีคนในเพื่อไทยคุยกันว่าอยากทำอะไรทำไปเลยเขาจะได้เริ่มเกมใหม่สักทีคำว่าเกมใหม่ของคนในเพื่อไทยเนี่ยน่าจะหมายถึงเกมมวลชนครับ
ใช่ครับเพราะว่านั่นก็เป็นจริงๆแล้วเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่เหลืออยู่นะ
ครับ
ที่พอจะเล่นได้เพราะว่าทางกฎหมายเนี่ยตอนนี้ก็ถูกรุก ถอยกันไม่เป็นกระบวนเลยตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วครับนี่ก็คือ การเมืองล่าสุดในบ้านเรานะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่อยู่1สัปดาห์กลับมาก็ยัง
ปฏิติดต่อทัน
<laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะตัวละครก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับก็ยังมีคุณทักษิณ นะครับยังเป็นข่าวคราวได้ตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเราไปดูเหตุการณ์โลกเนี่ยผมคิดว่าที่มันอาจจะน่ากลัวกว่าเหตุการณ์บ้านเราก็คือสถานการณ์ในยูเครน นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่หลายคนกลัวว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ส่อเข้าแล้วว่าอาจจะเกิดขึ้นจริงๆ ก็คือคนก็กลัวกันว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะไม่หยุดที่ไครเมียนะครับหลังจากที่ผนวกไครเมียไปแล้วเนี่ย ทั้งคนในยูเครนทั้ง รัฐบาลในตะวันตกก็กลัวว่าเนี่ยไครเมียเนี่ยอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น นะครับแล้วก็จริงๆเพราะว่าใน เหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์เนี่ยมันก็ทำให้เห็นชัดเจนแล้วว่าสงสัยรัสเซียจะไม่หยุดแค่ไครเมียแล้วนะ
คราวนี้ไปถึงโดเนตใช่ไหมฮะ
ใช่การที่ไปหลายเมืองเลยซึ่งจะเป็นเมืองส่วนใหญ่ที่อยู่ทางตะวันออกของยูเครนไงซึ่งมีพรมแดนติดกับรัสเซียเนี่ย
ครับ
แล้วก็ถ้าเราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายๆเมือง ในแถบนั้นเนี่ย รูปแบบมันคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นไครเมียเลยก็คือจะมีประชาชนที่เป็นคนเชื้อสายรัสเซียนะครับผู้ภาษารัสเซียเนี่ยลุกฮือขึ้นมานะครับไปยึดสถานที่ราชการแต่เป็นสถานีตำรวจนะครับหรือว่าที่ทำการของ
ครับ
หน่วยงานของรัฐเนี่ย แล้วก็บอกว่าเนี่ยเราประกาศอิสรภาพละเราต้องการที่จะให้มีการลงประชามติเพื่อแยกตัวไปอยู่กับรัสเซียละ
ครับ
นะครับซึ่งรูปแบบนี้คล้ายๆกับตอนที่เกิดขึ้นไครเมีย แล้วตอนนี้มันก็มีการเผชิญหน้ากันอยู่หลายจุดในเมืองต่างๆในแถบตะวันออกของยูเครน ซึ่งก็เป็นคำถามใหญ่ว่าเนี่ยการลุกฮือเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าไม่มีคนหนุนหลัง เพราะว่ามวลชนที่ก็ไปยึดเนี่ยมันก็มี hardcore ที่มีทั้งอาวุธมีทั้งเนี่ยปืนอาก้าทั้งหลายเนี่ยซึ่งประชาชนธรรมดาคงไม่มีหรอกปืนพวกนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม อันนี้ก็ทำให้โลกตะวันตกเนี่ยก็ต้องชี้นิ้วไปที่รัสเซียแต่ว่า เนี่ยรัสเซียเป็นอยู่เบื้องหลังทั้งหมดละเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นสถานการณ์ ที่น่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับเพราะว่า มันก็มีการปะทะกันในหลายจุดนะครับมีการเสียชีวิตมีการบาดเจ็บเนี่ย
ครับ
ก็คงทำให้เห็นว่าโลกเราก็คงอยู่ในฐานะที่ อาจจะ กลับสู่ยุคสงครามเย็นอีกรอบหนึ่งละนะครับ
ข่าวว่าก็คือว่ารัสเซียเองเนี่ยก็จะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยไครเมียอีกขณะเดียวกันทางยุโรปทางฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาสนับสนุน รัฐบาลกลางของยูเครน
ใช่ครับ
ก็ต้องดูว่าตอนนี้สงครามที่เกิดขึ้นระหว่างก็ยูเครนเนี่ยอาจจะกลายเป็นแค่ พื้นที่สงครามโดยมีสหรัฐแล้วก็รัสเซียอยู่ข้างหลัง แนวอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับก็นี่คือรูปแบบของสงครามเย็นที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแหละแต่ตอนนี้มันอาจจะมาในรูปแบบใหม่ นะครับแต่ว่าสถานการณ์มันก็ไม่แตกต่างกันมากนักเพราะว่ารัสเซียนะครับ
ครับ
กับโลกตะวันตกเนี่ยก็พูดง่ายๆตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์การเผชิญหน้ากันละนะครับรัสเซียก็เป็นคู่ค้ารายใหญ่ของ
ครับ
ยุโรปนะ
ครับ
สหภาพยุโรปเนี่ย ซึ่งต้องพึ่งพาแก๊สและก็พลังงานจากรัสเซียนี่เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นมันทำให้น้ำหนัก
ครับ
ของสหรัฐในการเรียกร้องให้ประเทศในยุโรปเนี่ย ลงโทษทางด้านการค้าต่อรัสเซียเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นัก
ที่ผ่านมาก็เลยบอยคอตได้แค่ตัวทูตบ้าง
ใช่ใช่เช่นห้ามเดินทางไม่ออกวีซ่าให้บ้างแต่ว่าเรื่องการค้าจริงๆมันยังไม่ถึงขั้นที่
ใช่
ทำให้รัสเซียรู้สึกว่ามันไม่คุ้มที่ไปทำแบบนี้ใช่ไหม
ยุโรปคงไม่อยากเล่นด้วยกับเกมนี้เท่าไหร่
ใช่ครับเอาละครับเวลาเช้าวันนี้หมดแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย